สวัสดีค่ะ รับชม RTA News กับทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ การฝึกผสมรหัส HanumanGuardian สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างกองทัพบกไทยสหรัฐ ในปีนี้เป็นการฝึกครั้งที่ สิบสาม แล้วนะคะ โดยมีที่มาจากแนวความคิดในการพัฒนาขยายกรอบความร่วมมือด้านการฝึก โดยกองทัพบกไทยสหรัฐเห็นชอบให้มีการจัดหน่วยในระดับกองพันทำการฝึกผสมในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทัพบกส่งกำลังพลเข้าร่วมการฝึกกว่า หนึ่งพัน นาย โดยจัดจากกองทัพภาคที่ หนึ่ง ศูนย์การบินทหารบก กรมสรรพาวุธทหารบก หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก กรมกิจการพลเรือนทหารบก กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก และกรมการศาสตร์ทหารบกค่ะ ประกอบไปด้วยการฝึกของฝ่ายอำนวยการในระดับกองพันผสม การฝึกแลกเปลี่ยนของหน่วยกำลังรบผสมเหล่า การฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การฝึกดำเนินกลยุทธ์ของกำลังรบผสมเหล่าด้วยกระสุนจริง การฝึกผสมรหัส HanumanGuardian สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการพัฒนาทักษะขีดความสามารถของกำลังพล ยังเป็นการเสริมสร้างความร่วมมืออันดีกับมิตรประเทศ เพื่อพัฒนางานความมั่นคงในระดับภูมิภาคต่อไปค่ะ